พวกเราเดินทางมาถึงข้อที่ 15 ครับ ปัญหามาปัญญาเกิด นี่คือ มันตรงกับข้อนี้เลย ตามชื่อข้อนะครับก็คือฉลาดฉลาดมีทางออก สำหรับตอนนี้ชีวิตเราครับไม่ได้ ราบรื่นเสมอไป การที่เราเจอปัญหาบางครั้งเราเอ้ยไม่เข้าใจเราจะเอ๊ะอย่างเช่น ถ้ามีใครมาให้โอกาสผมนะผมก็จะบอกว่า ผมไม่รู้หรอกว่าจะทำให้พวกเราเนี่ย ไปสนใจ14ข้อที่ผ่านมา แล้วมาหาคำตอบที่ใช่ เล่นง่ายๆด้วยการที่ตอนนี้เนี่ยมีจุดที่ใช่มันเหมือนกับเราคิดจะทำ เรื่องใหญ่เรื่องนึงแล้วทีมงานทุกคนก็บอกว่าไม่เข้าใจ แต่เราไม่ได้กังวล เราทำใจเย็นๆยิ้มให้กับปัญหาแล้วก็ไปดูว่าเราจะทำมันได้ยังไงอย่างวันนี้เนี่ยผมพูดตรงๆผมก็มานั่งทำใจให้โล่งทำใจให้ว่างเลยมันเหมือนกับเราเคลียร์พื้นที่ในสมอง เพื่อที่จะเติมเต็ม การเคลียร์ปัญหาใหญ่นั้นก็จริงๆแล้วมันไม่ใช่ปัญหาหรอกมันก็คือ การวางแผนงานขนาดใหญ่นะครับเราก็เคลียร์มัน จากนั้นเนี่ยมันคือการเล่นง่ายๆมันเหมือนกับความสนุกของเด็กที่เขาเล่นกับตัวต่อกับค้อนพลาสติก อะแล้วก็พวกไอ้ตัวต่อพลาสติกแล้วเขากลายเป็นวิศวกร มันคือความสนุกครับมันคือโลกทัศน์ใหม่ของชีวิตปัญหามาปัญญาเกิด ฉลาดมีทางออกที่ดี แน่นอนมันก็ต้องย้อนกลับไปว่าไอ้ตัวเลือกที่ดีกว่าจุดสำคัญที่สุดของชีวิตคืออะไร การที่ เราคุยกัน14ข้อเราบอกว่า การที่เรา มีหลักสำคัญให้กับชีวิตของเรามีหลักประกันให้กับชีวิตของเราเป็นเรื่องดีเรามาเติมเต็มนะครับแต่ มันไม่ได้ราบรื่นเสมอไป การที่เราจะมาร่วมคุยกันบางทีด้วยนิสัยอ่ะบางทีนิสัยเนี่ยไม่ใช่ว่าสิ่งที่เรา จะรู้ชัดเจนนะบางคนเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกินก็คือไอ้เนี่ยไม่ใช่อยู่ดีคนเขาจะรู้ตัวนะก็คือถ้าใครก็แล้วแต่มาพูดอะไรที่มันฉลาดฉลาดเนี่ย ความรู้สึกความก่อตัวความหมั่นไส้เนี่ย มันจะโผล่เข้ามาในตัวเขาเลยนี่คืออุปสรรคอย่างหนึ่ง ของการที่เราจะร่วมเป็นทีมทางออกเลยครับ บางครั้งเราก็ต้องนิ่งบางครั้งเราก็ต้อง หันเวลา มาพัฒนาการนอนหลับให้ดีตื่นเช้ามามาทำการตื่นนอนให้ดีนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะมีผลต่อใจเราอะ เราจะมีผลต่อการก้าวหน้าไปของเรามาออกกำลังกายให้ดีมาทำตนเองให้มีความสุข เรารอได้ครับ รอเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่อย่างเช่นพวกเราชาวไทยเนี่ยบอกต่อวิดีโอให้ผมแล้ว จะพัฒนาชาติบ้านเมืองแน่นอนมีหลายวิธีมันมีหลายคนที่หลายหน่วยงานองค์กรนะครับที่จะมีโครงการดีๆมีวิธีการดีๆมาพัฒนาชาติไทยแต่ถ้า เอาแนวคิดทั้ง 14-15 ข้อนี้ แล้วฝึกคนให้ผ่านก่อน แล้วฉลาดไปจัดตั้ง ศูนย์พัฒนาศิลปะและวิธีการทั้งปวงจะเกิดเครื่องมือกลไก มารองรับ พวกเราที่เต็มใจ ที่จะพัฒนาอย่างแน่นอนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับสบายๆมันเหมือนกับหน่วยงานหนึ่งถ้าเขาอยากพัฒนาอ๋อการที่เรามาคุยกันเรื่องหน้าที่เรื่องงานเรื่องคนเรื่องของนะครับ ฉลาดจัดกลไกงานให้ดีกระบวนการการทำงานให้ดีแล้ว มันจะชัดเจนที่ว่าผังงานทีมงานทีมงานคืออะไรคนนั้นมีหน้าที่อย่างนั้นอย่างนี้นะมันมีส่วนที่เกี่ยวข้องกันอย่างนี้นะผังในการทำงานเป็นอย่างนี้นะ ผังงานทีมงานที่พัฒนาไปต่อเนื่องก็จะกลายเป็น ผังพัฒนาทีมพัฒนาคือบางคนเนี่ยในผังงานทีมงานเนี่ยจะสามารถเป็นผังพัฒนาทีมพัฒนา ผังงานทีมงานผังพัฒนาทีมพัฒนาก็ทำงานประสานสอดคล้องกันไปมี Morning Brief มีการคุยกัน ก็จะมีบางคนที่สามารถกลายเป็นผังพิเศษทีมพิเศษ มันคืออะไรครับมันคือคุณภาพของการทำให้งานดีขึ้น พร้อมๆกับคุณภาพคนที่ดีขึ้นทยอยดีขึ้นชีวิตคนก็จะดีขึ้นเป็นเรื่องปกติเนี่ยแต่ถามว่าเอาบางคนก็อาจจะหมั่นไส้ก็ได้ก็จะทำแบบนี้ทำไมอ่ะก็ไม่เข้าใจพูดมาก็ไม่เข้าใจ ใจเย็นๆ นะครับ ก็มาทำงานในส่วนของเราให้ดี ทำชีวิตให้มีความสุขเติมเต็มอย่างเช่นเรามีความสุข กับย่างก้าวของเรา เรามีความสุขเรามีความรู้สึกดีไปได้ดี กับการมีสติลมหายใจไปนานๆมันคือการเล่นและเสพผ่านโลก อย่างมีความสุขมันคือห้วงเวลานี้เนี่ยที่เราจะทำให้มันเป็น ก็คือเราอยู่กับตอนนี้ของชีวิต แต่มันไม่ใช่แค่จิ๊กเดียวของตอนนี้มันคือห้วงนี้ ซึ่งเราเลือกได้ที่เราจะดื่มด่ำลึกซึ้งและมีความสุขกับมัน คือ มันพร้อมที่จะสู้งานด้วยแต่มันก็พร้อมที่จะปล่อยวางด้วยไปในตัวซึ่ง มันคืออะไรครับ ตรงหน้าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เราจะทำอะไรกับมันก็ได้แต่การที่เราหาทางออก หาการเลือกมันก็คือคำตอบที่ใช่แต่ในทางหนึ่งก็คือทางออกที่ดีที่สุด ที่จะจัดการดำเนินการกับปัญหานั้น กับเรื่องราวนั้นๆมันคือ ชีวิตอะชีวิตที่ผมบอกว่ามันมีสองฝั่งอย่างเช่นฝั่งที่แบบ คดโกงกันได้มีชั้นเชิงแอบกักเชิงแล้วก็แบบ เห็นแก่ประโยชน์ระยะสั้นกับการที่มองถึงการ พัฒนาที่มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน การเติบโตการก้าวหน้าจากจุดเล็กๆอย่างมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเหมือนกับการก่อตัวของประเทศสิงคโปร์ของบริษัทยักษ์ใหญ่ของเจ้าสัว ของคนอพยพก็มากลายเป็นเจ้าสัวของคนที่แบบ ไปมีชีวิตที่ผิดพลาดแล้วก็พลิกฟื้นกลับมาจนแบบมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับนั่นคืออีกฝั่งหนึ่งมันเหมือนกับการที่บอกว่าทางแห่งการสร้างสรรค์เนี่ยมันมีทางที่แบบไปเรื่อยๆไปตามกรรมไปตามสภาพแวดล้อมแบบเดิมๆหรือการที่เราจะมาพัฒนาเพื่อการหลุดพ้นออกจากบ่วงของชีวิต บ่วงกรรมนะครับหรือเราจะพัฒนาให้เกิดความเจริญควบคู่ทั้งทางโลกทางธรรมก็คืออะไรไปเรื่อยๆ ก็ว่ากันไปมัน พอเข้าบ่วงกิเลสเนี่ยโอ้โหกิเลสตัณหาราคะอุปทานเนี่ยมัน ขาลงอ่ะไม่รู้จะต้องไปเล่นกับทุกขเวทนาอีกนานเท่าไหร่กับการที่เฮ้ยพ้นไปเลย แต่เรา อย่างผมเนี่ยยังติดอยู่ใน ไอ้ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและธรรมอารมณ์ทั้งปวงอยู่เนี่ยก็ มาร่วมกันสร้างสรรค์ จากเริ่มจากเล่นก่อนแล้วก็ให้มันมั่นคงและดียิ่งขึ้นเป็นปึกแผ่นยิ่งขึ้นร่วมกันไปแต่ อาจจะมีคนหมั่นไส้เราก็ได้ถูกไหมครับแล้วก็ ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับตอนนี้ห่วงนี้คืออะไร คือเห็นผมอัดวิดีโอนี้ไม่ใช่ว่าผม ไปอวดเก่งกับมนุษยชาตินะครับ <laughs> ไม่ได้กล้าหาญขนาดนั้นนะครับก็อัดไว้เผื่อมีพวกที่จะ เอ็นดูที่จะกรุณามาคุยกันบอกว่าไปดู 14-15 ข้อมาแล้วนะ เดินเข้ามาปุ๊บเอาเงินมาวางสลึงหนึ่งสตางค์หนึ่งบาทหนึ่งร้อยหนึ่งล้านหนึ่งได้หมดเลยนะครับแล้วก็บอกว่า เรามาสตาร์ทกันเพื่อก้าวไปสู่การเป็นทีมสลึงหนึ่งก็ได้นะครับ บาทหนึ่งก็ได้แต่ถ้ามาเฉยๆเนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันเป็นเคล็ดคล้ายๆกับว่า ไม่ได้มาตามกติกาไม่ได้เอ่ยปากเพราะว่าอะไร มันมีจุดที่คนเราเนี่ย เขาเรียกอะไรอะจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็เป็นในวันที่เราไม่รู้ตัวเราตื่นมาแบบงงๆก็คือการที่เราไม่ได้ ไปตั้งตนตั้งจิตเจริญจิตอธิษฐานจิตมันเหมือนกับเราไปนั่งเรียนสักแต่ว่าไปนั่งในห้องอ่ะครูก็พูดไปทั้งคาบอ่ะไม่เข้าใจอ่ะแต่การที่เรา ตั้งตนตั้งจิตเจริญจิตอธิษฐานจิตก่อนก็คือ ตั้งใจเรียนไหนๆก็เรียนแล้วตั้งใจเรียนกับครูให้เต็มที่ มันก็จะเป็นคนละแบบกันนะครับเขาเรียกว่าวิถีมนุษย์นะครับก็คือมนุษย์คนเดียวกันนั่นแหละเมื่อก้าวสู่การที่เรารู้ว่า ตอนนี้จะทำอะไรดีทางออกสำคัญของตอนนี้จุดที่ดีที่ใช่ของตอนนี้ การที่ไปฝึกตั้งใจจนความตั้งใจเนี่ยมันแข็งแกร่งก็ต้องย้อนกลับไปดูข้อต่างๆอ่ะเอาตามนี้แหละนะครับสบายๆครับไม่ได้มีอะไรนะครับแต่มันเจอก็เลย มันกลายเป็นว่าเรายิ้ม เราดีใจเราพร้อมเผชิญทุกปัญหาแน่นอนมันไม่ได้ถูกใจนะ แต่เราถูกใจได้เพราะว่าอะไรครับ ปัญหาโอ้โหเครียดเลยไม่ไหวไม่ไหวแต่ปัญหามาปุ๊บเฮ้ยเราพร้อมเผชิญมันปัญหามาปัญญาเกิด มัน เส้นผมบางภูเขามันเยื่อบางๆอ่ะ คนละฝั่งแค่นั้นเองอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหเกิดความเครียดเกิดว่า มันต้องเป็นงานอีกแล้วเป็นภาระอีกแล้วแต่อีกฝั่งหนึ่งคือ พร้อมเผชิญมันแล้วปัญญาก็งอกงามโหผลประโยชน์ต่างกันเยอะแยะเลยเลือกนิดเดียวเอง นะครับฉลาด มีทางออก